สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันอีกแล้วกับช่องเสี่ยพีรังสิตนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Wild Firework นะครับของทางค่าย PG นะครับหรือเจ้าบั้งไฟมังกรของเรานั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับเราก็ไปดูกันที่ตารางการจ่ายกันก่อนนะครับผม Scatter กับ Wild นะครับวันนี้นะผมต้องการมากเลยนะสองตัวนี้นะ Wild นี่ก็ได้ยาวๆก็ดีนะครับ นี่นะครับผมเกมนี้ก็ จ่ายเยอะนะ ดู แค่3แถวก็แบบได้5แล้วอะอันนี้แค่1นะ คือ3แถวคือได้5แล้ว เนี่ยครับดูนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม รางวัลก็จะคิดประมาณนี้นะฮะ ก็คือจะคูณไปตามนี้นะครับผม เราไปลองกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมก็จัดไป 5,000 นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเสี่ยพีรังสิตกันไว้ด้วยนะครับผม ผมก็มาลองดูกันนะครับผมว่าจะเล่นกันสักเท่าไหร่ดีนะฮะ ผมเล่นไปสัก50แล้วกัน ไป กดเทอร์โบกันไปด้วยนะฮะ ผมไปกันเลยนะครับผมไป ยาวๆครับนี่ฮะมาแล้วฮะ25ครับผม หูย เอาฮะโอ้โห เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสัก30แล้วกันนะครับ ไป กันยาวๆครับผมกด auto ไปเลยครับ50ครั้งฮะ ไปครับผม3แถวจ่ายแล้วฮะเป็น king ครับผม ไปกันยาวๆฮะ4แถวครับผม king จ่ายมา18นะครับผม ไปกันยาวๆครับโอ้โหเอาแล้วฮะ scatter เข้าแล้วครับผม เราไปกันเลยครับผมไป โอ้โหเอาแล้วฮะ3แถวฮะ ไปครับไปครับ ไปครับผม6ครั้งฮะ โอ้โห แม่ม3แถวฮะจ่ายมา 7.5 จ่ายมา15ครับผมโอ้โหมีวายฮะมีวายครับ โอ้โห ได้เรื่องอยู่ครับมีวายต่อฮะโอ้โห ได้เรื่องอยู่ฮะ โอ้โห ได้เรื่องอยู่นะ เอาเรื่องนะ เอาดิ โอ้โหไปต่อครับ ไปต่อยาวๆครับโอ้โห โอ้โห ยอดครับผม 1,116 ครับผมเป็นเมกาฮะ ไปกันต่อครับ เหลืออีก3โอ้โหมาอีกแล้วฮะ โอ้โหไหลยาวเลยครับผมโอ้โห โอ้โหมาอีกแล้วครับผม เป็น big win ฮะ ไปกันต่อครับผมโอ้โหสวยโอ้โหเลยไปแล้วฮะเสียดายครับผม ไม่เป็นไรครับยังไหลอยู่ ยังไหลได้อยู่ เป็นยังไงครับครั้งสุดท้าย โอ้โหไหลมาอีกแล้วครับผมได้อะไรไหมเหมือนจะไม่ได้อะไรนะโอเคไม่เป็นไร 2,620 ครับผมจัดไปฮะรอบนี้ โอ้โห ไปกันต่อครับผม ไปฮะ โอ้โห4แถวครับผมจัดไปครับ15ฮะ ยังไม่คุ้มนะครับ เอาว่ามีวายฮะ ได้อยู่ครับผมเอาฮะ โอ้โหอันนี้ยาวครับผมโอ้โห180ครับผม โห โอ้โหมาอีก210ครับผมรอบนี้ ไปครับผม หมุน10ครั้ง ฟรีสปิน โอ้โหมาแล้วฮะ วายมาแล้วครับผมแถวแรกนะฮะ6ครั้งฮะ ไปกันต่อครับผม โอ้โหแจ็คมาแล้วฮะ จ่ายมา90แล้วฮะ เอาว่าแม่มาอีกว่ะ โอ้โหโอ้โห ไหลๆครับผมท่านผู้ชม ไปครับผม3แถวโอ้โห เอาเรื่องครับ ได้เป็นหมวกมานะครับเมื่อกี้540ฮะ โอ้โห 1,400โอ้โห โอ้โหไหลยาวครับ อันนี้เอาเรื่องนะครับอันนี้เอาเรื่องนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหเป็น mega เป็น super mega ไปเลยครับ 1,584 บาทฮะ โอ้โห วายมาอีกแล้ว โอ้โหยาวๆฮะวายยังไม่หมดครับ วายมาต่อฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโอ้โห ไป711นะฮะเป็น big win ไปนะฮะ ครั้งสุดท้ายฮะ โอ้โหเป็นเอทฮะ เป็นแจ็คต่อโอ้โห แหม่มต่ออีกโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ได้อยู่นะเกมนี้นะ เอ้ย โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ 10,000 แล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โห เราก็ไปกันยาวๆฮะไปกันต่อฮะ แหม่มมาครับผม4แถวจัดไปนะครับ15เอาอะวายมาอีกแล้วครับผม360ครับผมวายยังอยู่อ่ะวายไปแล้วฮะ เอาว่าประทัดนะครับ12ครับผม จ่ายมาทำไมนะฮะ ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้นะ เอาหมดเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเสี่ยพีรังสิตกันไว้ด้วยนะครับผมเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาบอกกันนะฮะ วันนี้ก็โชคดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ
Pee rungsit ที่หนึ่งเรื่องเมกาวิน